จะปรับความเข้าใจและขอโทษดิวเป็นการส่วนตัว ซึ่งทั้งคู่ได้มีการไกล่เกลี่ยพูดคุยกันแล้ว ดิวได้รับคำขอโทษที่แม่รู้สึกถึงเจตนาที่จริงใจ และเหตุผลในการกระทำทำให้ใจอ่อน ซึ่งแม่บอกนะคะว่าการที่เราโตขึ้นคิดได้มากขึ้น มันเกิดจากโอกาสที่คนรอบข้างคนรอบตัวเรามีให้กับเราเสมอ เผ็ดมันส์บันเทิง สวัสดีเดือนสิงหาคมจ้า เดียนกลับมาแล้วนะคะ วันนี้หอพี่เอาเรื่องราวของหลายคนมาฝากกันเพียบเลย อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าเรื่องอะไรกันบ้าง ไปค่ะไปชมกันเลยดีกว่า ตั้งแต่แต่งงานกันไปก็หวานเรี่ยราดไม่เคยหยุดกันเลยนะจ๊ะสำหรับคู่ของเฮียเวียกับนุ้งวิกกี้เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทั้งคู่ต้องห่างกันครั้งแรก หลังจากแต่งงาน เพราะเฮียเวียนั้นเนี่ยต้องไปร่วมงานรอบปฐมทัศน์ของหนังเรื่อง 13 Life หมูป่าที่ฮอลลีวูดนั่นเอง ซึ่งขาไปเนี่ยเมียคนสวยอย่างน้องวิกกี้ก็ไปส่งเฮียถึงสนามบินอีกด้วยนะจ๊ะตอนนั้นทั้งเฮียและเมียเนี่ยก็คร่ำครวญหากันด้วยความคิดถึง แต่วันนี้เฮียเวียกลับมาสู่อ้อมกอดเมียแล้วจ้า เพราะเมื่อวานนั้นเนี่ยเห็นเฮียเขาโพสต์นะคะว่า วันนี้เดินทางกลับไทยแล้ว คิดถึงวิกกี้ที่สุด พร้อมกับให้เมียมารับที่สนามบินซะด้วยแม่ด้านคุณเมียเองเนี่ยก็หวานไม่แพ้กัน เพราะมีการโพสต์หาเฮียแบบนี้ค่ะแบบนี้ แม่กลับมารอบนี้คงจะหวานหนักกว่าเดิมนะจ๊ะ ไปต่อข่าวอื่นดีกว่า หวานจนเลี่ยนเดียนละอิจฉาอิจฉา ยังจำกันได้ไหมนะกับคดีที่คุณแม่ดิวอริสรา มีเรื่องมีราวทะเลาะวิวาทกับคู่กรณีกลอยใจบนเรือยอชจนดิวนั้นเนี่ยต้องแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย เรียกค่าเสียหาย 30,000 กว่าบาททำเอากลอยใจออกมายอมรับนะคะว่าตนเองเนี่ยเข้าใจผิด จนใช้อารมณ์ อยากจะปรับความเข้าใจและขอโทษดิวเป็นการส่วนตัว ซึ่งทั้งคู่ได้มีการไกล่เกลี่ยพูดคุยกันแล้ว ดิวได้รับคำขอโทษที่แม่รู้สึกถึงเจตนาที่จริงใจ และเหตุผลในการกระทำทำให้ใจอ่อน ซึ่งแม่บอกนะคะว่าการที่เราโตขึ้นคิดได้มากขึ้น มันเกิดจากโอกาสที่คนรอบข้างคนรอบตัวเรามีให้กับเราเสมอ เช่นเดียวกับกลอยใจก็เป็นคนคนหนึ่งที่ควรได้รับโอกาสเช่นเดียวกันจ้า และตอนนี้ทางกลอยใจนั้นได้มีการชำระค่าปรับตามศาลให้ดิวเรียบร้อยแล้ว แต่งานนี้ดิวไม่รับเงินนะจ๊ะ แต่ให้กลอยใจและคนสนิทเนี่ยนำเงินก้อนนี้ไปไถ่ชีวิตโคกระบือ และบริจาคให้กับโรงพยาบาลสงฆ์นั่นเอง แต่อีกคดีที่ดิวฟ้องหมิ่นประมาทกับแฟนเก่าของกลอยใจ และวันนี้1 สิงหาคมเนี่ยจะเป็นวันนัดสอบปากคำให้กับจำเลยทั้งสอง แต่ยังไม่มีการสืบพยานนะจ๊ะ ซึ่งฝ่ายโจทก์นั้นเนี่ยดิวได้ให้ทีมทนายความ ซึ่งเป็นผู้รับมอบอำนาจไปดำเนินกระบวนการพิจารณาแทนส่วนจำเลยทั้งสองเลยจ้า แม่บอกนะคะว่าศาลได้ประทับรับฟ้องตกเป็นจำเลยแล้วนะจ๊ะ ต้องไปศาลเพื่อประกันตัวสู้คดีต่อ และแม่ยังย้ำนะคะว่ารบกวนทุกคนที่อ่าน และพี่ๆนักข่าวทุกสำนักอ่านอย่างชัดเจนนะคะว่า คดีนี้คือกลอยใจคนเดียวเท่านั้น ไม่ใช่คู่กรณีคนอื่น เพราะคดีนี้ที่จบคือกลอยใจคนเดียวเท่านั้นเนาะจบแล้วกันค่ะ เผ็ดมันส์บันเทิง